สนับสนุนโดย โตโยต้า พรีอุส ทรูมูฟ เอช น้ำดื่มสิงห์
Is that you make me feel okay, oh then I can.
อาจารย์ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของวัดร่องขุ่นก็คือพระพิฆเนศ
อันนี้แถมกัน อันนี้สำคัญ
ครับ
คนไม่ค่อยได้เห็น
ครับอาจารย์
นี่รายการก็ไม่ค่อยมีใครมาถ่ายเพราะเพิ่งปั้น
อ๋อเหรอฮะ
นี่เพิ่งปั้นได้เดือนกว่าเองเอามาดู
อ๋อเหรอครับ
อันดับหนึ่งนี่ดูทองสำหรับหล่อพระพิฆเนศก่อน
ครับอืม
องค์นี้เห็นไหมเราเตรียมทองไว้หมดแล้วในการหล่อที่นี่เราสร้างโรงปั้นที่นี่ไว้ปั้นท่าน
ครับ
แล้วเสร็จเรียบร้อยเราก็จะหล่อหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ยกไปประดิษฐานตรง
อืมฮึ
หอพระพิฆเนศด้านข้างนี้
หอใหม่
ที่อยู่กลางสระน้ำในหอใหม่อ่ะเข้ามา
ครับ ครับ
เราดู
รบกวนหน่อยนะครับ
มาเข้ามาเลย นี่
ไม่มีเด็กวัดมาตบผมนะครับ
ไม่มีปัญหาไม่ต้องห่วง
<laughs> ไม่ต้องห่วง
มากับท่านผู้ใหญ่แล้ว นี่ ตักดูนี่ อันนี้คือองค์จำลอง
ครับ
เป็นองค์เล็กที่แบบเราปั้นขึ้นมา เพื่อที่จะเป็นแบบของการปั้นองค์ใหญ่
ครับอาจารย์
แล้วหล่อบรอนซ์อย่างงดงามอันนี้มีทั้งหมดเก้าสิบเก้าองค์
อืม
นะแต่อยู่บ้านเศรษฐีหมดเป็นของสำหรับสะสมของเศรษฐีเก้าสิบเก้าองค์แล้วก็เอาเงินจากการ
ครับ ครับ
ขาย
ครับ
องค์นี้มาสร้าง
เพื่อมาสร้างท่าน
สร้างท่านสร้างทุกอย่างเลย นะสร้างทั้งหอท่านสร้างทั้งอันนี้
ครับอาจารย์
นะเราดูดิการขยายตักดูดิจากเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย เมฆคืออันนี้นี่ถูกตัดไปแล้วกำลังจะเตรียมไปหล่อ
ไหนเมฆครับ
อันนี้เมฆ อันนี้ก้อนเนี้ย
อ๋อก้อนนี้คือก้อนเมฆ
โอ้นี่คือเมฆอันนี้คือทิพยานท่านที่นั่งท่านอ่ะอันนู้นเห็นไหมใหญ่ไหม
ครับ
ใหญ่ยักษ์เลยไหม
อืมครับ
แล้วเรา ทำสามชิ้น เมฆทิพยานแล้วองค์ท่านมานั่ง แล้วดูดูมงกุฎท่านนะ เรากำลังทำอยู่ด้านนู้น
ครับ
อันนี้เป็นพระรัศมีท่าน เห็นไหมเราจะทำประกอบกันหนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นหนู
อ
หกชิ้น
ืม
หล่อแล้วเอามันมาประกอบตัดต่อแล้วขึ้นไปประกอบ
ครับอาจารย์ อ
เห็นไหมื
ม
ดังนั้นยิ่งใหญ่ เราไปดูไอ้ไอ้ มงกุฎท่านเนี่ย เนี่ย <laughs> อลังการเนี่ยอันนี้เราหล่อเสร็จเรียบร้อยเราเอาไปสวมนั่นเลยนะขึ้นไปสวมเลยนะอันนี้ยอดท่าน
ครับ อืม
เห็นไหม
ครับ
ยอดอันบน
ยอดบนสุด
นะบนสุดของท่านเดี๋ยวเราหล่อเป็นชิ้นๆแล้วเราก็ประกอบ
ตะการตามากๆครับอาจารย์
อันนี้พี่ต้องการให้เป็นพระพิฆเนศที่สวยที่สุดในโลกคือพี่ทำอะไรก็ต้องที่สุดในโลก
โอ้แต่ผม
นั่นคือความตั้งใจ การทุ่มเท
ชอบแบบในการใช้ชีวิตจริงๆเลยนะ
อ่า
จะทำอะไรก็คือทำแบบสุดๆไปเลยอ่า
ต้องที่สุดที่สุดพี่ไม่เคยทำอะไรครึ่งครึ่งกลางๆทำแบบส่งขอส่งไปทีไม่มีในชีวิตพี่ตั้งแต่เป็นเด็กพี่เวลาทำอะไรเอาจริงโคตรเอาจริงแล้วทุ่มเทดังนั้นถวายชีวิตเลยคือ
อืม ใช่
คือ ตักรู้ไหมเด็กๆเราสมัยเนี้ย ส่วนใหญ่คิดเรื่องตัวเองมากเกินไป
อือฮึ
ถ้าเรา พอเราคิดเรื่องตัวเองเราก็ต้องคิดแค่พอมีพอกินใช่ไหมแต่ถ้าเราคิดเพื่อประเทศชาติ
อือฮึ
แม่เจ้าไม่ใช่นะ เราแค่พอดูได้ไม่ได้
ครับ
ถ้าแค่เพื่อประเทศชาติเพื่อพระศาสนาเพื่อความยิ่งใหญ่ของชาติเรา ไม่ได้ คือมันต้อง ตายตายอย่างเดียวทุ่มเทตายเนี่ยมันถึงจะได้ของที่ยิ่งใหญ่เห็นไหมมันต้องเสียสละมันต้องเสียสละดังนั้นนะพวกเราเอาแค่พอกิน
อือฮึ
ก็โอเคยนยนพอได้พอมีกินมีใช้แต่ถ้าคิดเพื่อชาติเนี่ยโอ้โหตักมันต้อง มันต้องโอ้โหแล้วพี่คิดดูนะ พี่นอน สองทุ่มครึ่ง ตีสองพี่ตื่นมาแล้วทำงานแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
ทำงานแล้ว ทำงานแล้วเพราะเวลามันน้อยมันเหลือน้อยมากนี่จะหกสิบแล้วไง
ทราบครับ
แล้วทีนี้มันเหลือน้อยไงแล้วพี่ก็ทำอย่างนี้มาตั้งแต่อายุสี่สิบสอง คือนอนน้อยแต่ทำงานมาก
อืม
ดังนั้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องเสียสละ ทุกอย่าง
เพื่อประเทศชาติ
ของตัวเองเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อศิลปะที่ยิ่งใหญ่ของชาติเรา
อือฮึ
เพื่อพระศาสนาเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของพุทธศาสนาเพื่อประกาศความยิ่งใหญ่ของรัชกาลของเรา
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ปรารถนาดังนั้นชีวิตพี่ไม่มีค่าหรอกตักรู้ไหมมันไร้ค่าแต่ว่าสิ่งที่พี่สร้างเหล่านี้สิมีค่า
อืม อือฮึ
อันนี้คือค่าของจริงไม่ใช่ค่าของพี่แต่เป็นค่าของประเทศชาตินี่คือสิ่งสำคัญที่สุดตักรู้ไหมที่ที่เราต้องพยายามที่จะให้เด็ก
ครับผม
ได้เห็นพี่อยากเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดของคนดีที่สุดของประเทศชาติพี่
อือฮึ ครับ
ทั้งชีวิตเนี่ยเป้าหมายก็คือเป็นตัวอย่างของผู้เสียสละ
อือฮึ
ของจริงอ่ะแล้วก็ปรากฏเป็นรูปธรรมจริงอ่ะ
ถึงแม้ว่าตัวจะตายไปก็คือแต่ว่าศิลปะ
อ่าแต่สิ่งที่ทำเนี่ยมันมีค่ามหาศาลให้แก่บ้านประเทศชาติไงมันเป็นสิ่งที่
ยังอยู่ ครับ
โลกทั้งโลกต้องเดินทางมาที่นี่เงินเข้ามาในประเทศเรามายกย่องสิ่งที่ศิลปินที่ยิ่งใหญ่คนนี้
ครับ
ของประเทศนี้มันสร้างเล่าลือกันออกไปทั่วโลกว่ามันยิ่งใหญ่มากคนคนนี้มันโอ้โหมันเสียสลายแก่ประเทศชาติมันไม่เคยรับเงินบริจาคจากใครมันทุ่มเทชีวิตตั้งแต่อายุสี่สิบสองแล้วมันตาย
ใช่
อยู่ที่วัดมันเลย
เอาเงินตัวเอง
อ่าแล้วสร้างเองทำเองแล้วก็โอ้โหนี่มันเป็นตัวอย่างไม่ใช่เฉพาะแก่ประเทศชาติตักรู้เปล่าแต่มันเป็นตัวอย่างให้แก่คนทั้งโลกให้คนรู้ว่าเกิดมาในโลกนี้อย่าเอาแต่เอาแต่ได้เอาแต่เอาเอาแต่เอาต้องคิดถึงประเทศชาติคิดถึงชุมชนคิดถึงจังหวัดคิดถึงโลกทั้งหมด
ลงทุนทำ อ่า ครับ ครับ
ในโลกนี้มันมีน้อยไง
ครับ
ดังนั้นอันนี้คือสิ่งที่พี่อยากจะเสียสละชีวิตพี่ทั้งชีวิตในการทุ่มเทเนี่ยเพื่อให้ปรากฏเกิดขึ้นเป็น
อืม
คนหนุ่มสาวในประเทศเราคิดแบบพี่ขึ้นมาสักอีกสักห้าคน
ครับ อือฮึ
ตักรู้ไหมมันก็จะเกิดคนที่คิด แบบพวกเราเกิดขึ้นอีก
แบบนี้ ครับอาจารย์
ประเทศชาติเราก็จะเจริญเราก็จะมีสิ่งที่ยิ่งใหญ่งดงามไม่จำเป็นต้องศิลปะอย่างเดียวนะอย่างอื่นก็ได้
ครับ
อย่างอื่นก็ได้ที่เรา เราอยากจะทำให้แก่ประเทศชาติ
ทางไหนก็ได้แต่ว่าคือให้มันสุดๆไปเลยแล้วกัน
แต่ต้องระดับโลก
แม่อาจารย์วันนี้ผมเองก็ได้มาเรียนรู้อะไร
เห็นไหม
หลายอย่างเลยนะฮะทั้งเรื่องศิลปะเอ่ยธรรมะเอ่ยก็ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดีฮะแล้วก็
เออ โอ้ไม่ต้องสบายสบาย
ได้ ได้มาเห็นสิ่งที่สวยงามครั้งหนึ่งในชีวิตของหนูนะฮะ
เออเออ
ก็ต้องขอกราบงามๆนะครับอาจารย์
โอ้โห เอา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 เจริญเจริญ
ถือได้ว่าชีวิตนี้มีบุญมากเลยฮะที่ได้มาพบกับบุคคลที่ทำทุกสิ่งทำทุกอย่างเพื่อประเทศชาติ
โอ้ เออ
นะฮะอาจารย์แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากก็คือได้มาเห็นก่อนนะครับเป็นคนแรกก็รู้สึกดีใจครับอาจารย์ครับ
อืมใช่ ดีนะเข้าท่านะ โอ้โหเดี๋ยวเสร็จตักมาใหม่นะ
ได้ครับอาจารย์
ตอนหล่อเป็นทองเหลืองอ่ะ
ครับอาจารย์ครับ
โอ้โห
วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์เฉลิมชัยจริงๆครับขอกราบงามเลยครับ
อ่ะ เอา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 โอ้สวัสดี
อ่ะท่านผู้ชมครับพบกันใหม่นะครับผมถ้าเกิดว่ามาเชียงรายต้องมาที่วัดร่องขุ่นและคุณจะรู้ว่าศิลปะร่วมสมัยเป็นยังไงที่นี่ครับผมบ๊ายบายครับ
ไปสวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเมรุที่เรียกได้ว่าสวยงามที่สุดในโลก และองค์พระพิฆเนศที่สวยงามยิ่งใหญ่อลังการมากๆ เทปนี้นะฮะพิเศษเพื่อชาวหนีเที่ยวโดยเฉพาะเลยครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของรายการนะฮะ แล้วก็ติชมรายการได้นะฮะ ใน Instagram แล้วก็ Facebook ของหนีเที่ยวครับ วันนี้เนี่ยเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดิม สวัสดีครับ
มา
มา
มาไม่มีอะไรมากเปิดธรรมดา
อ่ะ
อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
ครับอาจารย์ นึกว่าแจกตะกรุดโถ
เป็นเพื่อนกันอ่าโอเคโอเค
เป็นเพื่อนกันโอเค อ่าได้อ่าโอเคซียาซียา
โอเค มีอะไรนะเน้นคำเหรอ
อืม เออ
เน้นเน้นคำเหรอ มีการ์ดการ์ดมีการ์ดเน้นคำอยู่ต่างประเทศ
เนนคำไม่อยู่ตอนนี้อยู่ต่างประเทศ เนนคำอยู่ต่างประเทศ
อาจารย์อาจารย์มีเนนคำไหม
อ่ะ
เขาจะถามว่ามีนามบัตรไหมเขาบอกเนนคำไหม
เออ
อาจารย์ไม่มีเนนคำ
โอเค bye bye จ้ะ bye bye จ้ะ
อ่านแล้วมันอินเข้าไป
อ่านบทต้องอินกับบท
อินเข้าไปในหัวใจไม่ใช่ไอ้ตั๊กแล้วตอนนี้เป็น
ใช่ครับ ใช่
ไอ้คนบ้าคนหนึ่งที่แบบ
ตัวแสดงคนนั้นใช่ เออ ผมชอบอาจารย์จริงๆเลยเนี่ยแน่แน่นั่นน่ะนั่นน่ะ
จิตวิญญาณมาหน่อย
นั่นน่ะ
เนี่ย
ครับอาจารย์
เห็นป่ะนี่คือหมายความว่ามันต้องเรียนรู้ใช่ไหมเหมือนกันศิลปะ
ขอบคุณจริงๆครับอาจารย์ครับ
ยินดีเลยตั๊กเอ้ยยินดีทุกสิ่งทุกอย่างถ้าตั๊กอยากเผาที่นี่ตั๊กมาได้ทันทีทันใด
แล้วก็ แล้วก็ ครับได้ฮะ
ถ้ามาไม่ได้พี่ไปรับเอา
ได้ แล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะฮะวันนี้เลยนะฮะเป็นรายการแรกที่ได้มาถ่ายที่เมนในวันนี้นะครับผม
นี่ โอ้สุดยอดเปิดให้ขึ้นมาเลยนะเป็นรายการแรกเลย
อืม ครับผม
เนี่ยไม่รักกันจริงไม่ทำโอ้ไม่มีโอกาส
ขอบพระคุณจริงๆครับอาจารย์ขอบขอบคุณจริงๆครับ
เจริญเจริญ
โอเคครับอาจารย์ ได้ครับ
ไปนะครับ หนึ่งสอง